I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a handout.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ทูเลน jungle กันนะครับ ก็เป็นตัวโกงนะครับ เอามาเล่นป่าก็โกง เอาไปเล่น mage ก็โกงนะครับผมสำหรับตัวของทูเลน jungle นะครับ ก็ในช่วงต้นเกมจะฟาร์มช้านิดนึงนะครับ แต่พอเริ่มมี Loki Curse นะครับผมไอเทมฟาร์มใหญ่นะครับผมก็จะเริ่มฟาร์มไวขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทูเลนนะครับผมมันจะเริ่มเก่งจริงๆเนี่ยตอน stack ไอเทมฟาร์มป่าสักยี่สิบอะไรเงี้ยอาจจะเริ่มเก่งแล้วนะครับ จะเริ่มแบบ skill แรงมากแล้วนะครับผมในช่วงกลางเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ก็เล่นได้ไป gank ได้นะครับผมไม่ใช่แบบว่าจะต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนบวกกันแล้วเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็เดินไปเติมนะครับผมก็พยายามออกไปเล่นออกไปเก็บงานหน่อย ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่เก็บงานค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าแค่กระโดดไปช็อตยิง Thunderbird ก็ตายแล้วหนึ่งตัวนะครับผมโอเค ก็จะรีบฟาร์มไปก่อนนะครับในช่วงแรกเนาะหาเวลสี่เร็วๆนะครับ เราฟาร์มไปจบล่างนะครับผมเพราะว่าเลน offlane เนี่ยเขาจะบวกกันประจำนะครับเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นจากจากใน minimap เนี่ย offlane เนี่ยกำลังตีกันอยู่นะครับผมถ้าเกิดผมลงไปจบแบบเร็วๆเนี่ยผมอาจจะได้ค่าเวเลสนะครับแต่ต้องเวลสี่นะครับผมผมไปดูว่าเพื่อนเราจะตายก่อนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้อุ้ยแต่บวกกันแบบหนักอยู่นะ ผมต้องรีบอ่ะทุกคน เวลสี่พอดีนะครับจังหวะนี้ เขาปั่นได้เลือดว่ะทุกคน โอ้โหไม่น่าตาย skill หนึ่งไม่โดนด้วยโอเค น่าจะต้องปล่อยเขาไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ wave นี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาสายฟ้าไปช็อต อาเวเลสนะครับผม น่าจะตายอยู่นะ โอ้โหไม่ตายขาดหน่อยเดียวนะครับอ่าแต่ผมมี Thunderclap นะเนี่ยตรงเนี้ย เล่นได้ครับเรียบร้อยตัวเราช็อตไป passive ของทูเลนนะครับไม่ว่าจะพิ้วสักแค่ไหนก็ ถึงเนื้อถึงตัวนะครับผม โอเคจังหวะนี้เราจะไม่เดินขึ้นไปบนแล้วเนาะเพราะว่าเราทำล่างไปแล้วถ้าเกิดเราเดินไปบนตอนเนี้ยคือทีมนู้นอาจจะโซนกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกเอา dark เลยแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดเข้าเวทได้เนี่ยก็จะเวทนะครับผม เพราะว่าเอเลนอร์เนี่ยเขาเริ่มฟาร์ม blue เหมือนผมนะครับ ล็อกซี่เดินเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหแต่ผมเดินเจอเวเลสว่ะ โอ้มี flick ด้วย เรียบร้อยว่ะทุกคนผมกระโดดช้าไปหน่อยไม่คิดว่าจะมี flick เลยดิ ฟาร์มก่อนครับผม buff blue นี่ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆกันนะแล้วทูเลนป่าเนี่ยคือมันจะรวยเร็วกว่าเล่นกลางนะครับผมแล้วมี blue ใช้ตลอดนะ ก็จะเก่งกว่าเลนกลางอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ เลนกลางเนี่ยมันก็ไม่ได้ อ่อนไปกว่าหรอกผมให้ว่ามันเก่งพอๆกันนะสำหรับตัวเลนป่ากับตัวเลนกลาง นะครับแต่แค่แบบป่าข้อดีคือเราจะมี blue ใช้ไง เดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้เพื่อนเลยนะครับ เราก็ยังไม่ขึ้นไปบนนะเพราะว่าตรงบนเนี่ยเพื่อนเราบวกกันนัวมากนะครับแล้วเลือดโลกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราโฟกัสฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปแจมล่างเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไล่ timing ฟาร์มไปก่อนนะเพราะว่าแบบ เราตายด้วยไงมันก็เลยแบบเสีย timing นิดนึงนะครับ โอเคน่าจะเล่นได้นะครับ เพื่อนเราจับไม่ได้นะโดนสะบัดออกมาก่อน แต่เขาเห็นผมมาจบล่างอย่างนี้เขาน่าจะระวังตัวแล้วนะสำหรับตัวของเวเลส ไม่น่าจะมาโดนง่ายๆแล้วเพราะว่า ล็อกซี่ไม่มีจับอุ้ยเขาบวกว่ะ ก็เอาเลยครับรออะไร ใส่ครับ ใส่สุดครับแล้ว ulti ครับเรียบร้อยหนึ่ง kill มาครับผม โอเคไม่รู้ว่าเอเลนอร์จะเดินมาหรือเปล่านะแต่ผม warp เดี๋ยว รอ blue นะแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นบนนะครับผม ข้างบนนี่เลือด low กันอยู่นะครับฝั่งนู้น โอเค ไปทันหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับผม แต่เหมือนว่าคาเฟนี่เราจะตายไปแล้วนะครับ โลกิเดินมา อย่าเดินมาทางนี้โอ้ผมกลัวมันดึงอ่ะ จริงๆผมฆ่าแก๊กได้นะ combo เดียวอ่ะ แต่แบบกลัวแก๊กมันดึงเมื่อกี้เนี้ยเพื่อเราเดินเข้าพุ่มมาเฉยเลย ผมว่าจะแบบรอดักให้ มาด้ามฝั่งแก๊ก skill ผม cooldown อ่ะ ได้อยู่ อุ๊ยโอ้โหโดนดึงว่ะทุกคนน่าจะเรียบร้อยดิตรงเนี้ย พลาดโดนดึงเฉยเลย เกมตามด้วยดิทุกคน สกอร์ตามด้วยนะ ป้อมตามด้วยนะครับ ใช่ไหมอ๋อ ป้อมยังอยู่ครบนะครับผม โอเค เราได้ป้อมกลางมาก่อนด้วยนะ สวยอยู่นะครับ จังหวะนี้ คาเฟนี่ทำดีนะครับผม เวเลสเดินเข้ามาเติมกลางนะตรงนี้ เวเลสอยู่ขวานะครับ เขาจี้ผม แต่ไม่มีใครรับแล้วนะ ล็อกซี่ปิดได้ปะล็อกซี่ มา ล็อกซี่เห็นนะครับผม อ้าว flicker ว่ะทุกคน อุ้ย สวย โอ้โห อย่างเฟี้ยว ล็อกซี่ flick จับ ได้ป้อมนะอย่างนี้ ผมเอาได้นะ ตัวเนี้ย เรียบ ไม่น่ารอด ตุย ต่อเลยเพื่อน จังหวะไหลแล้ว จังหวะนี้ เก็บ stack ครับ มี Thunderbird ครับผม หาเลย เดิน อ่า มีบูด้วยว่ะทุกคน โคตรแจ่ม เฮ้ย แล้วเอ็นดอร์อยู่แถวนี้ด้วย เราจะมี Thunderclap รอ creep ชนแล้วค่อย ปล่อยแต่ creep ทันไหม ทัน ทันดีครับผม ไม่ทันว่ะ จับ สวย ตายอยู่ ตายอยู่ เรารอ skill หนึ่ง เป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะเป๊ะ เอามันกดแข็ง กดแข็งอ่ะ กดแข็งไปแล้วเหรอเพื่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไวโอมายิงว่ะทุกคน โอเค ถอยก่อนนะครับ ไม่กลับนะครับ เพราะว่าเรามีคาถาดูดเลือดนะครับ แล้ว อ่า คีปป่าก็มีนะครับ ผมจะขึ้นเป็นมงกุฎนะ จะไม่ขึ้นเป็น Boomstick นะครับ เพราะว่าเราได้ item ทำเกมอย่าง อ่า คาถาดูดเลือดมาแล้วนะ เราจะต้องมีสล็อตออกมงกุฎ แล้วก็ออกเจาะเกาะนะครับ แล้วก็ออกตัวแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ออก Boomstick แล้วนะครับผม แต่ถ้าอยากได้แรงๆเนี่ย เราไม่ออกตัวแข็งก็ได้ ขึ้นเป็น Boomstick ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ เพื่อนบวกอยู่อ่ะทุกคน ผมต้องรีบ มาแล้วเพื่อน skill สองนี่มี stack เดียวเองนะ แต่ได้อยู่ทุกคน ไปหนึ่งไวโอเลต ไม่ใช่ไวโอเลตดิ เลน เอเลนดอร์นะครับ ห้าไวโอเลตจะไปไหนล่ะ ฟิกเหรอ ฟิกก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพื่อน ไป กลับไปนอนยิ้มที่บ่อ ตอนนี้เราเริ่มแรงแล้ว เพราะว่าโลกิเคิร์ดเราเนี่ย stack เยอะแล้วนะครับ ยี่สิบสอง แล้วนะครับผมได้พลังเวทมาเยอะมากแล้วตอนนี้ คือ skill เรามันจะแรงมากนะครับ ต่อให้เราจะออกเป็นคาถาดูดเลือดเนี่ย แต่ว่า skill เราเนี่ยมันแรงมากนะครับผม ที่เราออกคาถาดูดเลือดเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยไง เราเป็นป่านะครับผม แล้วก็ได้ลด cooldown มาด้วยเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย skill สอง cooldown เร็วมากนะครับ จะพิ้วมากนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บ stack จาก creep แล้วก็ไปเล่นนะครับ พยายามมี stack ก่อนแล้วก็ค่อยเข้า fight นะครับ แต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะเราจะต้องการมังกรนะครับ โอเคช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ ข้างล่าง โอเคเขาไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเขายังโผล่ล่างกันเยอะมากเลยนะครับ ผมเล่นบนนะตรงนี้ เพราะว่าล็อกซี่เขาเล่นล่างแล้วนะครับ เก็บ stack กับ creep นะครับ โอเค มีอ่าทันเดอร์เบิร์ดเล่นนะครับ อย่างนี้เล่นได้ ต่อต่อไปต่อต่อเรื่อยไปนะครับ ไม่ต้องเข้าสุดเพราะว่ามันมีแก๊กนะครับ พยายามใช้ skill หนึ่งแล้วก็ถอย skill หนึ่งแล้วก็ถอยหรือว่าเอา passive ไปช็อตเขานะครับ เฮ้ย โดดแล้วนะ เวเลสโดดแล้วนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะไหวนะครับผม ใส่สุดครับ เรียบร้อย เวเลสตุย วิลกาลียิง อ้าว จังหวะไหลดิ จังหวะไหลดิครับ จังหวะนี้ แล้วไปต่อ แล้วไปต่อ ต่อแล้วล่ะ ต้องไปให้สุด ตอนนี้ damage เราเวอร์มาก ออกมาเอ็นดอ ออกมาเอ็นดอ ไป quad kill ก็ต้องเป็น mega kill แล้วจังหวะนี้ mega kill คาบ่อไปครับผม <laughs> ยิงแบบ tic tac toe เลยนะครับผม จังหวะนี้ คาบ่อเกมมิ่งครับผม เพื่อนเราจบบ้านได้ปะเนี่ย ไม่เหลือใครแล้วนะ เวเลสจะเกิดแต่ไม่มีคนตีบ้านเหรอ เวเลสมาแล้วดิ เวเลสตาย แต่เขาเคลียร์ creep ได้หมดทุกคน และแก๊กเกิด โอ้โห ไม่น่าจะได้ว่ะ เพราะว่าเกิดมีก็ดิ กลับมาตั้งโซนกันใหม่นะครับ เราเหลือแค่ทางอ่าป้อมล่างป้อมเดียวนะครับ ก็จะได้เป็น mega creep แล้วนะครับผม ถ้ามันจบไม่ได้จริงๆเนี่ย เราอาจจะรอ dark นะครับ ถ้าเกิดเราคุมเกมได้อย่าให้เขาฟาร์มเยอะนะครับ ก็เราก็จะคุม dark ได้ง่ายนะครับผม โอเค ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นตัวแข็งนะครับผม เป็น item ที่อ่าผมชอบสดไง มันจะเป็นต้องมีตัวแข็งไว้เอาตัวรอดนะครับ เหมือนว่าจะบวกกันแล้วว่ะทุกคน เราต้องรีบไปแล้วนะจังหวะนี้ กาลียิง ulti โซนเข้าไปครับจังหวะนี้ เวเลสกระโดดเข้ามาครับ ผมเข้าไปช็อตเวเลสและยิง ulti ครับผม มีคนบังนะตรงนี้บาวดัมกระโดดเข้าไปฝังนะครับ และเหมือนจะฝังได้สี่โอ้โห โคตร perfect โคตร perfect บาวดัมเราจัดให้แล้ว เราจัดให้แล้วเพื่อน ถวายชีวิตให้แก่พี่บาวดัมเลยนะครับ ฝังสี่โคตรโหดโคตรอันตรายนะผม triple kill เดแล้วยิงป้อมสดครับจังหวะนี้ โอ้โห เป็นจังหวะจบเกมที่โคตรสวยว่ะ ฝังสี่ แบบผมไม่ได้เห็นช็อตแบบนี้นานมากนะเพราะถ้าฝังสี่ฝังห้านี่คือแบบร้อยเกมได้เห็นสักเกมอะ <laughs> โคตรเดือดครับผมเกมนี้โอเคก็ จี จี นะฮะสำหรับเกมนี้ ก็โหมีช็อตได้ไหลแบบเฟี้ยวๆเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีช็อตแบบสวยๆก็หลายช็อตอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage ว่าทำไปเท่าไหร่นะครับส่วน เอ็ม วี พี นี่ก็ น่าจะเป็นเราแหละทุกคนไม่น่าพลาดนะครับตอนนี้ก็อยู่ Commander หนึ่งแล้วนะครับก็เป็นช่วง อ่าต้น season นะครับผม ทำ damage ไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโหเยอะจัดๆเลยนะโอเคเราจะมาสรุปวิธีการเล่นทูเลนป่ากันแบบคร่าวๆนะครับทูเลนป่าในช่วงต้นเกมเนี่ยจะยังไม่ค่อยเก่งจะเริ่มเก่งช่วงกลางเกมนะครับตอนที่มีของประมาณสามชิ้นนะครับมีคาถาดูดเลือดนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ย stack Loki Curse เนี่ยมันจะได้ประมาณยี่สิบกว่าๆแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยพลังเวทของทูเลนเนี่ยจะเริ่มเยอะแล้วจะเริ่ม combo ชุดเดียวตายแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยเราพยายามอย่าตายเยอะนะครับพยายามหาเลเวลหาเงินไปก่อนถ้ามันยัง combo ไม่แรงนะครับก็ฟาร์มไปก่อนนะครับพอเข้าสู่ช่วงกลางเกมมาแล้วเนี่ย combo เรามันจะเริ่มแรงแล้วเพราะว่ามันจะมี damage จาก Loki Curse ที่เราตีธรรมดานะครับทุกครั้งที่เราใช้เวทนะครับไม่ใช่ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับ damage จาก skill หนึ่ง damage จาก skill สอง damage จาก passive damage จาก ulti นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี damage แบบเยอะมากๆมหาศาลมากๆเราจะ combo ชุดเดียวเนี่ยตายพวก fighter เนี่ยก็ตายถ้ามาโดน combo เราเต็มๆนะครับพอเข้าสู่ช่วง late game มาแล้วเนี่ยก็เล่นง่ายมากๆถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่มีทอยนี่ก็จะยิ่งโดนเราหนักเลยนะครับพวก carry พวก mage นี่แค่โดนเรากระโดดเข้าไปช็อตกด ulti ยิงเนี่ยเผลอๆก็ตายแล้วนะครับผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับแค่เราผ่านในช่วงต้นเกมไปให้ได้ก็พอช่วงต้นเกมเนี่ยเราอย่าตายเยอะแค่นั้นก็พอนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันวิธีการเล่นทูเลนป่าเทคนิคการเล่นทูเลนป่า นะครับโอเคใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้สักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็รบกวนทุกคนเนี่ยฝากคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมคลิปมันจะได้เปิดการมองเห็นนะครับส่วนใครที่ตามมาคอมเมนต์เรื่อยๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ